เด็กจำหน้าได้นะ
เนี่ยว่าไงอ่ะ
ไปละไปละ
เฮ้ยเฮียลอกกันเอง
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
Oh, nice work, C J.
พวกเราไปภูผาเรา
โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดตัวสูตรใหม่นะครับคลิปนี้ แล้วก็เอ่อ จะไปตีแก๊งคู่อรินะ <laughs> เปิดตัวสูตรใหม่ก็ต้องมีอะไรตื่นเต้นหน่อยวันนี้
พี่จัด พี่จัดอุ้มหน่อยพี่จัด
รถแก๊งเรารวยๆทั้งนั้น
บ้านฮุดดำนะบ้านฮุดดำนะ
เศรษฐีดูไบ
ค่อยๆขับ
สองคนไปคันละสองคนครบป่ะ
อุ้มอุ้มคนนึง
เอออีโวนั่งได้สี่
ฝากกระโปรงเปิดเฉยเลย
อีโวนั่งได้สี่
ครบอยู่ไป
ตอนนี้เซิร์ฟ
ใจเย็นใจเย็น
เมืองเมืองมันไม่ค่อยโหลดนะฮะ เป็นเป็นที่เมือง
จอดขายยาก่อนนะบัว
หลงหลงจังหวะนี้
เรียกเขาเลี้ยวขวาเหรอ
หลงซะแล้ว
ขวาอยู่ขวามือ ข้างหลังข้างหลังหลังหลังขวาหลัง
เรียบ
โอ้โหสัตว์
ชนกันเองซะแล้ว เรียบร้อยรถคนขึ้นเลยพังเลยทีเดียวเมื่อกี้ถึงแล้วนะแต่ว่าเรายัง ยังไม่อยากบวกนะ ผมแม่งยังอัพเกาะไม่เต็ม
ไอ้เหี้ยชิบหายวันนั้นมันมาแปดสองเอาไม่เลยมา
วันนี้อยู่สามอย่างน้อยเลย ถือว่ามาเอาคืน
ยกมือทำไมเหรอครับยกมือทำไมเหรอครับ
มีอะไรหรือมา
ตีมขึ้นทำไมครับเนี่ย
เลย
ร้อยนัวแล้วจังหวะนี้
Nope.
เยอะจัดอะ ต่อยกันเอง เออเก่งกับผู้หญิงเว้ย อย่าเฮ้ย จังหวะนี้ผมโคตรเสียเลย โคตรเสียจังหวะนี้กูทำอะไรของกูเนี่ย อย่าเฮ้ยแม่งได้ได้ดูวะ นี่ฮะเราต้องถอยเข้ามาคืน ไปโดน เอ สี่
Nope.
ลวงหนึ่งลวงสองแล้ว
สวยเฮีย
ไม่เสียไม่เสีย
แม่งลงรถไม่ได้สัตว์
เดี๋ยวรอมันก็ตีธรรมดานะเมื่อกี้
เชื่อเลยนะที่หักหักกันเนี่ยไม่ได้โดนเขาหรอก ต่อยกันเอง
กูโดนพวกกันเองอ่ะ
กูเชื่อเลย
ดีกูไม่เข้าเลย
เออผมไม่เข้าเลยเมื่อกี้เนี่ย
กูโดน
เกิน
กูโดนหมัดเดียวกูออกเลย
กูยืนนอกเลยเฮีย
โดนด่างไปสองที
โอ้
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ดูดิกองแล้วน่ะ
ปล่อยกูดาวเลยเหรอ
ฮะปล่อยเหรอไม่ปล่อย
ไม่อีกห้านาทีถ้าพวกมันมาเราก็เล่นได้ต่อ
โอเคโอเค
ขาหักไงเฮีย
เหลือ
ไปก็ได้ปล่อยเลยก็ได้ปะปล่อยเลยก็ได้เอ้ยปล่อยเลยปะโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ขาหักเลยครึ่ง
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
ปล่อยให้เน่าตายเลยนะ
เดี๋ยวต่อไปนี้เราเขามีกี่คนเราจะส่งไปตามจำนวนไม่ได้ไม่ต้องตีกันมั่ว
ตีกันเองมันจัดจัด
เออแต่มันก็มันดีนะเมื่อกี้
มันจริง
มันดีมันก็หักอะไม่ใช่เพราะใครหรอกเนี่ยเพื่อนเราเลยแหละ
ใช่จำได้โดนด่าสองทีหักเลย
โดนมาหมัดหนึ่งหนีเลยผมอะ
กูก็โดนหมัดหนึ่งกูวิ่งออก
ผมสดชื่นเลย
มันไม่ใช่ยงชุนดีเฮียที่โดนอะหมัดเทวดา
ปั๊บ
ยังเมื่อกี้เยอะจริง
เยอะเหี้ยเขามีอยู่สามคน
เราเราโดนเยอะจริง
ไม่ได้เยอะเขาน้อย
เอางี้ดีกว่าเฮียกี่คันนะสี่สามสองสามสองอ่ะ
เฮ้ยลดลดหน่อยดิลดลดหน่อยดิ
สี่คันเลยสี่คันเลยคันนู้นด้วย
เหมาเนี่ยเหมาเนี่ยใช่
ถอยก่อนถอยก่อน
เหมาเนี่ย
โคตรนักเลง
คุยเก่าใช่ไหม
พูดราคาดีๆนะพูดราคาดีๆนะ
ลงได้ปะน่ะมาก่อนมันมันต้องขึ้นว่ากดถึงจะลงได้นะเป็นงั้นแหละถ้าดับรถ
มายังอ่ะมาพร้อมกันยัง
อะไรมันจะมาอีกเหรออะไรเขาจะ โอ ซี คืออะไรวะเนี่ย
เขาจะ โอ ซี ว่ะเขาจะบินเขาบอกว่าให้เราไปตีเขาครั้งสุดท้ายเขาจะบิน
ให้ไปตีหรือเขาจะมาตีเรา
ให้ไปตีหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวลองโทรถามเขาก่อน
เดือดครับเดือดรอบนี้น่าจะเยอะ
จะไปตีเขาหรือจะให้หรือจะให้เขามาตีถามไอ้มะขามไอ้มะขามมันติดต่อเอ้ย
ไปตีไปตี
ไปเลยเหรอ
รอรอรอคนก่อนดิรอคนกันดิ
รอให้ครบ
ยังอ่ะ
แก่ง
ไอ้ไปไหนอ่ะ
ไอ้หายไปไหนอ่ะ
นี่เราจะได้ฟาร์มเฮีย
เปลี่ยนสบงมาใส่สูตร
ใช่จะได้ตีปู
ยังไม่ได้บวกเลยวันนี้กูยังไม่ได้บวก
กำลังจะได้บวกรอบเดียวเนี่ยอ๋อแต่นี้ตีครั้งสุดท้ายไง
เฮียบวกดังโพเลย
ไปหา story กับแก๊งอื่นดีกว่ามั้งเฮีย
ไม่วันมันเยอะมันก็เยอะไงวันมันไม่มีก็ไม่มี
โทษ
โอ้โห
ก็กันซะไอ้เหี้ยเฮียก็รุนแรงกับเด็กเกิน
เจ็บแค่มดกัด
ราคาสองตัวเลยเมื่อกี้นะผม
คันคันน้ำหมัดเฮีย
ตอนนี้รอใคร
รอไอ้รอไห
ไปก่อนเลยไหม
เอ้ยไปก่อนเลยเขาบอกเขาเขารอรถอยู่รอรถอีกนานไปเลยไปเลยแค่นี้แต่เราอ่ะ
ไหอ่ะ
ตอนนี้มีแปดคนในแก๊งเรา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก รถหกคัน แลมโบแรงกว่า กระทิงดุไปแล้ว ร้อยเก็บเป็นหนึ่ง ล่วงข้างทาง ผมนึกออกผมนึกออกผมจำทางของปั๊มนี้ได้
ตายหมด ว่าแล้วอ่ะ
ชนเป็นหนึ่ง
เออเออนิดนึงครับ
ได้ข่าวว่าเพิ่มมาเยอะเลยไม่ใช่เหรอครับ
ว้าว
อืม ชนตามกันไป
เบอร์ไปเปล่า
เฮ้ยสิบหกอะไรเกินแล้วสิบหกเกิน
เอาเหรอ ก็เห็นไปประมูลรถเมื่อกี้เป็นสิบไม่ใช่เหรอ
ไอ้มีช่างด้วยเปล่าชุดมันเหมือนกันเฮ้ยเอ็งอย่าเกินเฮ้ยเอ็งอย่าเกินเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งอย่าเกินเฮ้ยใจเย็นเส้นทางว่าเกิน
อย่านะเข้า
ไม่ต้องบอ
แมปกูยัง
ไม่ว่าไง
เด็กจำหน้าได้นะ
เนี่ยว่าไงอ่ะ
ไปละไปละ
เฮ้ยเฮียรอกันเอง
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
Nope.
โอ้ยโดนผู้หญิงต่อย เออ โอ้ยโดนสองหมัดคืน พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม ยับยับขวา
เอาเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยยิงต่อยสุดดำดิ
ผู้หญิงจะตายแล้วผู้หญิงอ่ะ เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
จะล่วงละจะล่วง
โอ้ยโอ้ยต้นหมัดเพื่อนเราอย่าเพิ่งไปนะ
พอเอาคนเดียวพอคนเดียวพอขอคนเดียวพอ
ปล่อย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 
คนเดียวพอ
เออสวย
หมดหมดหมด
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนมา เสียเท่าไหร่อ่ะเสียหนึ่ง
ไว้เจอกันนะครับโมด็อกคุณจะ โอ ซี แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเล่นใหม่
เจอไปสองคน
ครับ
โอเคครับ
ครับผมครับผมเจอกัน
ง่วงแล้วง่วงแล้วใช่ไหม
อะไรนะอะไรนะ
มาพรุ่งนี้เข้างานตีสี่อ่ะ
อ๋อ
ครับผม
โอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยาวไหมพรุ่งนี้เล่นยาวไหมครับ
น่าจะยาว
จัดไปตามคำขอ
ขอนี่แน่
จำได้หมัดสุดท้ายเพื่อนเรา
เฮ้ยมาได้ดี
เรียกเคสยังครับ